ช่วงหลังโต๊ะตรวจ
สวัสดีครับมาพบกับ CNEW อีกแล้วในช่วงหลังโต๊ะตรวจตรวจตรวจ โอ้ยใครมาช่วงนี้ต้องเจ็บปวดกลับบ้านทุกรายเลย โอ้เดี๋ยวใจสั่นตอนนี้ใจสั่นมากเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าแขกรับเชิญวันนี้เป็นชายหนุ่มรูปงามสวัสดีครับคุณโต๊
สวัสดีครับ
ด
สวัสดีครับ
ดูสิท่านผู้ชมมันควรที่จะสั่นอย่างนี้ อ๋อ และวันนี้เราอยู่ในประเด็นที่ว่าโต๊ดหอแต๋วแตกแหกนะคะใช้ลีลาเด็ดข้ามขั้นเป็นตัวเด่น จริงหรือเปล่า
มันก็เด่นกันทุกคนนะครับ
เพราะว่าเห็นดูเหมือนเป็นลูกรักของพี่พศมากเลยอ่ะจริงหรือเปล่าเป็นลูกรักจริงหรือเปล่า
ผมว่า
ที่แบบคอยดันตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อ๋อผมว่าพี่พศรักทุกคนครับ พี่พศรักทุกคนครับ อยากจะดันให้ทุกคนมีงาน มีการแสดงแบบว่าเยอะๆอย่างเงี้ยครับ มีงานเข้ามาเยอะๆทุกคนครับ เขารักทุกคน
แต่ว่าเรามันโดดขึ้นไงคะมันเลยเป็นประเด็น
ไม่รู้อะครับ คือเขาให้เราได้รับบทแบบนี้เราก็ต้องรับตาม เขาก็อยากให้ทุกคนเล่นได้เหมือนอย่างนี้หมดเลยครับ
และที่ผ่านมานี้คือโต๊ดมีผลงานอะไรบ้างเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมไปหน่อยดิ
ภาพยนตร์เรื่องแรกก็จะเป็นวัยเป้งนักเลงขาสั้นครับผม ก็จะเป็นแบบว่าเอาใจวัยรุ่นหน่อยครับผม
อุ้ยเรื่องนี้ชอบ
ครับผม
ชอบอะไรชอบขาสั้น
ฮะ
นี่ไปดูมาโอ้ยเดินออกจากโรงอ่ะอย่างนี้เลย
ครับผม
แล้วมีเรื่องอะไรอีก
ครับ เรื่องต่อมาก็ สตรีเหล็กตบโลกแตกครับ
เราเล่นกับรุ่นใหญ่ๆอ่ะเราเกรงเราทันเขาไหมอ่ะ
ครับ อ๋อเก่งครับ ตอนแรกไม่ทันเลยครับ พูดอะไรมาคือแบบขำอย่างเดียวเลย แล้วพี่โพก็จะบอกว่าจะขำทำไมอะไรอย่างเงี้ย
โดนด่าเลยปะ
ใช่ครับผมก็จะบอกว่าโอ้พี่ยังขำเลยแล้วผมไม่ขำเหรออะไรอย่างเงี้ย
โดนด่าเลย แล้วคือตอนนี้ชื่อเสียงเรากำลังโด่งดังแล้วก็เป็นที่รู้จักเนี้ย
ครับ
คือแบบตอนช่วงแรกๆเราชินบ้างไหมเคยมีคนมาทักเราว่าเอ้ยพี่จำผมจำได้หนูจำได้ขอถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ย
ผมไม่ชินครับตอนแรก
หรอ
คือแบบเราเดินไปไหนถ้าแบบว่ามีเด็กๆจำได้ครับผมจะเดินหนีเลย ผมจะวิ่งหนีแต่ผมไม่ได้แบบหนีเขาอย่างนั้นเลยนะครับ คือแบบถ้าเขาแบบ เฮ้ยพี่โตไปเป้งพี่โตไปเป้งอย่างเงี้ยผมก็ขยับขยับขยับแล้วก็เดินเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรออุ้ยหลายคนเขาชอบนะเวลาคนมาทักเราเนี้ยจำเราได้แล้วเราก็แบบมาขอถ่ายรูป
ฮะ ครับ
อะไรอย่างงี้
แรกๆครับคือเราไม่เคยอะไรเงี้ย
อ๋อ
เราไม่เคยที่แบบว่าคนจะชอบเราอะไรเงี้ยครับผม
แล้วที่บ้านสนับสนุนไหมให้มาเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
สนับสนุนครับ
สนับสนุนเลย
ครับผมที่บ้านก็คือแบบว่า เราได้มีโอกาสแล้วเราก็ต้องแบบว่ารักษามันไว้ครับ ครับผม
แบบวินี่ลูกฉันลูกฉันอะไรอย่างงี้มีปะคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อ๋อมีครับพ่อผมเนี่ยแชร์ทุกวัน
จริงเหรอ
รูปอะแชร์รูปแบบว่าให้คนอื่นเขารู้ผมก็อายอะ
อยากให้พูดถึงเรื่องผลงานที่เนี่ยเรื่องหอแต๋วแตกที่เรากำลังจะมีให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนี้ย
ก็จะเป็นแบบว่าเด็กเด็กเด็กนักเรียนในหอครับผมที่แบบว่าจะมีผีมาให้เราเห็นบ่อยอะไรครับเราก็อยากรู้ว่าผีคนนั้นคือใคร เราก็จะนำเพื่อนในกลุ่มของเราอะจะมี 12 คน ครับผมก็จะสืบหาเรื่องราวไงครับว่าผีคนนั้นคือใครคือมันมายังไงมันเป็นยังไงครับผม
อุ้ยพูดถึงแบบ
ต้องไปดูเอาเอง
มีเด็กตั้ง12คนน่าจะแซบเนาะในกองเนี่ยแซบไหม
ใช่ครับ <laughs> ก็แซบอยู่ครับ
ว้ายว้ายว้ายเดี๋ยวนี่ชิมเหรอหรือว่ายังไง
แซบทุกคนนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ แบบว่า
อุ้ยตกใจหมดนึกว่าชิม
ไม่ใช่ครับแบบว่ากลุ่มๆหน้าตาดีๆอย่างนั้นเลยครับ
อ๋อดีดีทั้งนั้นแล้วเห็นหน้าใสๆคมๆเข้มๆหล่อๆอย่างนี้นะอยากรู้ว่าน้องโต๊ดไปทำอะไรมาบ้าง
ก็มีทรีทเมนต์บ้างครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่เมนคือส่วนหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเจ็บไหมอะ
ทรีทเมนต์ก็คือทำหน้าใสอย่างเงี้ยครับผม
จริงเหรอเพราะไม่บางคนก็รู้สึก
ครับผม
panic ว่าแบบการทำที่เมนมันต้องเจ็บต้องแดงหน้าแดงอะไรอย่างเงี้ยโดนแดดไม่ได้
อ่ะใช่ใช่ครับโดนแดดไม่ได้
โอ้แล้วตอนนั้นเราโอเคไหมกับการที่แบบ
เราต้องดูแลหน่อย
หน้าแดงปั๊บแล้วเราต้องแบบเฮ้ยโดนแดดไม่ได้เราก็ต้องปิดหน้าปิดตามิดเลยขนาดนั้นไหม
ไม่ครับก็คือแบบว่าเราจะเลี่ยงแดดไว้ครับบางครั้งก็แบบว่าดูแลตัวเองเล่นเข้ายิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่คือจะบอกว่าหน้าดีแต่เกิดแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อนิดนึงครับนิดนึงครับ
แล้วเนี่ยอยากให้น้องโต๊ดฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยเวลาที่แบบอยากคิดที่จะมาหันมาดูแลตัวเองเหมือนเราเนี้ย
ครับผม
ต้องทำยังไงบ้างบางทีแบบไปในคลินิกหรือไปในที่ที่ไม่ปลอดภัยอย่างเงี้ยเราต้องไปเจอผลเอฟเฟกต์ที่มันน่ากลัว
ครับ ครับผม
เราอยากบอกท่านผู้ชมยังไงบ้างคะ
ก็ อยากจะบอกว่าให้แบบว่าให้เลือกสถานที่ที่ดีๆครับครับผมที่แบบว่าคนเขา ไว้ใจครับผมว่าที่นี่เขาดูแลผิวหน้าผิวกายเราดีดีครับ
นี่ก็ต้องศึกษาดีๆเนาะก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรใช่ไหม
ใช่ครับตัดสินใจให้ดีครับ
อ๋อโอเคยังไงต้องวันนี้ต้องแบบคือวันนี้เปรมมากต้องขอบคุณน้องโต๊ดมากซึ่งนี่เลยค่ะต้องเป็นนักแสดงดาวรุ่งชายแน่นอนเพราะว่าดูจากอย่างนี้แล้วเฮ้ยขนาดนี้นั่งยังสั่นเลยนะคะยังไงต้องขอบคุณน้องโต๊ดด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย SLC siamlaser คลินิก Cosdent by SLC I wish a product of SLC.